เดี๋ยวเรียกป๊าป๊าก่อน เรียกป๊าป๊าเร็วเดี๋ยวให้ดูแล้ว เดี๋ยวเรียกป๊าป๊าเร็ว
Papa
เรียกมาม้าก่อน
Mama
เดี๋ยวเรียกยายหน่อย
I
เรียกย่าด้วย
A
เรียกปู่ เรียกปู่หน่อย
M
ตา
A A
เรียกโปรแกรมหน่อย
Papa
ป้าป้าหน่อย
Papa
<laughs> ยาย
A
<laughs> โปรแกรม
เรียกโปรแกรมหน่อย
แม่ก่อนเรียกแม่หน่อย
E
ครับ ครับก่อนครับก่อน
F
ครับ เรียกภูด้วยภู เห็นภูไหม พี่ภู
เรียกภูหน่อย ภู
อบอบก่อน เรียกไก่สิ
K
ไก่
เรียกวัว
วัว
W
แมว
E
เป็ด
P
เรียกเป็ดหน่อย เรียกเป็ดหน่อย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย